ปิดการเล่นคลิป reels โดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือการที่เราไม่ให้คลิปที่เราโพสต์ลงไปไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวมันเล่นโดยอัตโนมัติ วิธีการนี้ช่วยให้ยอดวิวเราเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคนที่มียอดวิวน้อยเวลาเราโพสต์คลิปไปแล้ว ยอดวิวมันไม่ขึ้น น้ำฝนแนะนำเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาดูตรงนี้ใน Facebook เข้ามาตั้งค่ากันนะคะ เพราะว่าการตั้งค่านี้จะเป็นการปิดไม่ให้เล่นโดยอัตโนมัติก็คือ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะดูคลิปของเราอย่างเช่นคลิปสั้น คลิปสั้น reels ถ้าเพื่อนๆเลื่อนฟีดขึ้นมาเห็นคลิปของเรา ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูคลิปของเราเขาก็จะเอานิ้วเข้าไปจิ้มที่คลิปของเรา อันนั้นเราจะได้ยอดวิวนะคะ อืม แล้วทีนี้เราจะตั้งค่าเพื่อที่ไม่ให้คลิปมันเล่นโดยอัตโนมัตินะคะ เพื่อเพิ่มยอดวิวนั่นเองสำหรับคนที่จะตั้งค่านะคะ ไปดูแล้วก็ทำตามน้ำฝนได้เลยค่ะ ให้เราไปที่ Facebook เลยนะคะ
ถ้ำคูหา
แล้วมาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ จะเห็นรูปฟันเฟืองข้างบนนี้กดจิ้มเข้าไปดูเลย แล้วให้เราเลื่อนเลื่อนลงไปนะคะ หาคำว่าสื่อกดจิ้มเข้าไปตรงคำว่าสื่อนะคะ แล้วทุกคนมาหาคำว่าการเล่นอัตโนมัติในฟีดและสตอรี่นะคะ การเล่นอัตโนมัติคือเวลาที่เพื่อนๆเลื่อนฟีดของเราเห็นคลิปวิดีโอของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะคะ คือเราจะมาตั้งไม่ให้มันเล่นโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็ต้องกดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าไม่ต้อง เพื่อที่ถ้าเขาจะกดดูคลิปของเรา มันจะขึ้นยอดวิวนะคะทุกคน อันนี้คือถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ของเราได้นะคะ หรือว่าจะมาเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นได้ เปลี่ยนแปลงอย่างอื่นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ยอดวิวมันเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่ต้องให้คลิปวิดีโอเล่นอัตโนมัติ เราต้องเข้ามาปิดตรงนี้เนาะ เราก็ต้องตปิดตรงคำว่าไม่ต้อง ไม่ต้องก็คือไม่ต้องเล่นอัตโนมัติในฟีดและสตอรี่นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเขาอยากดูคลิปของเราเขาจะกดจิ้มเข้าไปดู มันก็จะขึ้นยอดวิวให้เราเองนั่นเองนะคะ ทุกคนจะอาทบทวนนะคะ ทบทวนนะคะ ก็ใครที่จะมาปิดการเล่นโดยอัตโนมัตินะคะ เวลาเราลงคลิปสั้นหรือคลิปยาว ให้มาที่โปรไฟล์ Facebook เลยนะคะ แล้วมาที่รูปฟันเฟือง เมื่อมาที่รูปฟันเฟืองนะคะ ให้มาที่ตรงนี้เลย คำว่าสื่อกดจิ้มเข้าไปเลยนะคะหนึ่งครั้ง เมื่อเข้ามาที่คำว่าสื่อแล้วนะคะ ให้หาคำว่าการเล่นอัตโนมัติในฟีดและสตอรี่ให้เรากดติ๊กเป็นสีฟ้าตรงคำว่าไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องตรงนี้ก็คือไม่ต้องเล่นโดยอัตโนมัตินั่นเองอ่าทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ